สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการชัดๆทีมเดียวให้ทีมเดียวกับแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันอาทิตย์ที่2มิถุนายน2567นะครับเป็นเทปสุดท้ายนะครับผมของฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับมาอีกทีก็ฤดูกาลหน้าเลยนะครับ 2024-2025 นะครับ ก็วันนี้ครับจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์กันเน้นๆครับ คู่ตกค้างของเกาโชเซเรียอา นะครับซึ่งไม่มีผลอะไรแล้วนะ เพราะยังไงสองทีมนี้ก็ได้ไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าแน่นอนอยู่แล้วก็คือ อตาลันต้ากับฟิออเรนติน่าหรืออาตากับฟิออนั่นเอง นะครับก็ เกมนี้ครับ เจ้าถิ่นได้ รับการ ให้เป็นต่อเนี่ยเหนือกว่าเนี่ยอยู่ถึง 1.25 สเต็ป โอ้โหโหดเหมือนกันนะกำแพงค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ ปีนขึ้นไปข้ามไปได้ยากหน่อยนะครับ ต้องออกแรง เยอะนิดนึงนะครับอตาลันต้าเหนือกว่าฟิอออยู่ถึง 1.25 สเต็ป ซึ่งผมเชื่อว่าอตาลันต้ามีสิทธิ์ยิงฟิออถึงนะ มีสิทธิ์ถล่มฟิออได้เลยอะไรเงี้ยมีสิทธิ์เพราะว่า อตาลันต้านี่โอ้โหแบบ ฟอร์มดีครับช่วงหลัง ใจเขาได้แล้วก็ได้แชมป์ยูโรปาลีกด้วยโอ้เขาเรียกว่าจิตใจนี่แบบชื่นมื่นมีความสุขโหรู้สึกชื่นบานเหลือเกินนะครับมีเล่นไปนี่มีแต่ความสุขนะครับส่วนกับผิดกับทีมเดียวครับง่วงหางกายครับ โหฟิออเรนติน่าครับห่อเหี่ยวเหลือเกินนะครับ นอกจากจะเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีก ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยนะครับ2ฤดูกาลติด2ปีติดเข้าชิงชนะเลิศปีแล้วแพ้เวสต์แฮม 1-2 ปีนี้แพ้โอลิมเปียกอสในช่วงต่อเวลาพิเศษ0-1ยิ่งเล่นยิ่งห่อเหี่ยวหัวใจครับโอ้โห ทำไงเนาะถึงจะได้แชมป์นะครับเข้าชิง2ปีไม่ได้แชมป์เวสต์แฮมเขาเข้าชิงเขาได้เลย โอลิมเปียกอสชิงครั้งแรกได้เลยพี่อ้อชิงที่2ยังไม่ได้เลยนะครับโอ้โหคือคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเกมนี้ เลือกได้ไม่ยากเลยครับผลออกมาเป็นไงผมไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่า แค่เริ่ม ต้นก็ต่างกันแล้วอะ มาถึงโหแต่อตาลันต้านี่มีความสุขมากฟิออนนี่ทุกข์มากๆนะครับดูแล้วน่าจะเป็นทางอตาลันต้าเลยครับตัวเราจะมีสิทธิ์ยิงฟิออนได้เยอะแต่ถ้า ผลออกมาเป็นไงอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าเริ่มต้นก็ต่างกันแล้วเพราะนั้นจัดอตาลันต้าดีกว่าดูแล้วแค่เริ่มก็ชัดเจนกว่าแล้วได้เล่นในบ้านด้วย นะครับบ้านของเทพธิดาแห่งเบกาโม เจวิสสเตเดียมหรือเมื่อก่อนเขาใช้ชื่อว่าอะไรนะครับอัสซูรี่ดิตาเลีย เพราะฉะนั้นวันนี้จัดอตาลันตาครับเลือกไม่ยากเลยเราพบกับผมได้ใหม่ในฤดูกาลหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนช่วยดูท่านครับสวัสดีครับ ชิดทีมเดียว